โอ้ ยังนี่พี่น้องเอ้ย
สบายดีสบาย
โดยสบายดี
สบายดี
ดีสบายดี
สบายดีล่ะ
สบายดีโอ
ป้าใส่ชุดแดงจุ้ยจุ้ย
้ย อ่า
มาเล่นมาต้อนรับตรุษจีนบ่นี่
โดย
โดย
อ่าโดย <laughs> สบายดี
โอ้สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจะฮู้ว่าตุ๊จีนคือหยังลูก
กูจีนไปว่ะบันกูจีนอยู่สวรรค์
เอออ๋อ
อืมเจ้าเคยเห็นอยู่สวรรค์เพิ่นบ่
โดย
โอ
ใช่บาทเนี่ย
้ก็ได้ใส่สีแดงมื้อนี้เนาะ
ใช้บาทเนี่ย
บ่จันได้ใส่ชุด
น้องต้องถ่าย
พ่อพ่อสิบ่มาแหละนึกว่าพ่อถิ่มแหละ
อ้าว
คิดฮอดพ่อจนว่าจมหา
บ่
ย่าก็ว่าเตใกล้เลยรถใกล้เลยก็เที่ยวแต่เลดไปเบิ่งพ่ออยู่ว่ารถพ่อบ่วะ
โอ้ยคิดว่าอ่าทิ่มแล้ว
อืม
โดยโดย
แต่นี่มานี่มื้อนี้เป็นเงินเนาะพอได้ใช้จ่ายใน
โดย ได้กินซำนี้ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ
ชีวิตประจำวัน
ใจร้ายเด้
เด้อหมด
โดย
อ
ทุกผู้ทุกคน สุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยเด้อ
แข็งแข็งรวยเด้
โดยสาธุเนาะ
อ สาธุ
ช่วยผู้ขาทำไรก็ขอให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
ให้ได้เด้อ
โดยสู้ๆได้อแม่ตู้เด้อ
โดยโดย
โดย
โดยโดยอ่าโธ่พี่น้องเอ้ยรถไถนาโคบตาเดินตามกำลังตอกตอกตอกไปทางใดเด้เนาะดูถนนหนทาง เงียบสงบสงัดดีพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่รถไถนาเดินตามตอกแตกตอกแตกอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอามื้อนี้สุขสันต์วันตรุษจีนเด้อพ่อแม่พี่น้องวัดสุขูสู่คน ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย คิดสิ่งใดเนาะขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ไสก็ได้พี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศเนาะก็ให้โชคให้ลาภให้มานเฮงๆรวยๆเด้อปังๆเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยอ่าเอาก่อนอื่นมาบุญก็ต้องกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยพบพ่อพบเจอกันอีกแล้วกับบาบุญสาละวันพี่น้องเอาพบพ่อพบเจอมื้อนี้กาพี่เด้อบาบุญมาทางบ้านดงพุงเนาะอ่าพอดีสิมาเยี่ยมมายามน้องส้มโอแล้วก็น้องหลอดพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ได้มาหาเพิ่นกันหลายมื้อหลายวัน มาเยี่ยมยามให้น้องเพิ่นก่อนเติมกำลังใจให้น้องเพิ่นก่อนรอเพิ่มความหวังให้น้องเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะสิว่าทั้ง พ่อแต่ละคนว่าซั่นเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเอิ้นพ่อพี่น้องเอ้ยผมมาเยี่ยมมายามบ่ว่าซั่นเนาะ เพิ่นสิคิดฮอดอยู่บ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะย่านว่าทีมย่านมาป้าเพิ่นแล้วบ่จักเนาะก็เลยมื้อนี้มีโอกาสพี่น้องเอ้ย มาทางนี้เนาะแล้วก็ทางพี่ใจดีเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ทางบาบุญเนาะ อ่ามาให้ทาง อีหลากับบักหลานำเด้อเนาะเป็นของขวัญ วันตรุษจีนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งพี่หลายเด้อขอให้พี่จง มีความสุขความเจริญเนาะ ที่ว่าเพื่อแผ่น้ำจิตน้ำใจ ให้ทางน้องส้มโอน้องหลอด ขอบคุณกะดีมุกดีใจน้ำน้องเพิ่นหลายๆเนาะให้พี่เฮงๆปังๆในวันตรุษจีนเด้อโดยไปสาพี่น้องไปหาไปชม น้ำอีหลากับบักหลาน้ำกันเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่มาแบบซุ่มๆพี่น้องเอ้ย อ่า ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่เนาะไปหับไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยโดย ไปพี่น้องเอ้ย โอ้เอ้า
สบายดี
โอ้ ยังนี่พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
สบายดี
สบายดี
ครับสบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดีโอ
ป้าใส่ชุดแดงจู้ห้วยจู้ห้วย
้ย อ่า
มาเล่นมาต้อนรับตรุษจีนบ่นี่
โดย
โดย
อ่าโดย <laughs> สบายดี
โอ้สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะฮู้ว่าตุ๊จีนคือหยังลูก
กูจีนไปว่ะ บันกูจีนอยู่สวรรค์
เอออ๋อ
อืมเจ้าเคยเห็นอยู่สวรรค์เพิ่นบ่
โดย
โอ
ใช่บาทเลย
้ก็ได้ใส่สีแดงมื้อนี้เนาะ
ใช้บาทเนี่ย
บ่จันได้ใส่ชุดสีขาว
บ่ได้มีซองแดงให้เพิ่นซ้ำได้บาทนี่เนาะ
เนาะบ่มีช่องแดงซ้ำอีหล่ะ
ใช่
บ่มีช่องก็ย่าเนาะคะแนน อ่ามีเงินหลายๆเนาะ
หลานมาเรียนต้อนรับจุบเจือใส่
เออ
นึกว่า
สีแดงอ่องต้องถ่าย
พ่อพ่อสิบ่มาแหละนึกว่าพ่อถิ่มแหละ
อ้าว
คิดฮอดพ่อจนว่าจมหา
อืม
บ่
ย่าก็ว่าเตใกล้เลยรถใกล้เลยก็เที่ยวแต่แล่นไปเบิ่งพ่ออยู่ว่ารถพ่อบ่วะ
อืม โอ้ยคิดว่าอ่าทิ่มแล้ว
อืม
โดย โดย
ได้พี่น้องเอ้ย
ก็
คิดฮอดพ่อ
มีตู้อยู่อยู่บ่
อยู่
อืมว่าสิมารับเอาซิมเจ้าไปอยู่นำได้นี่ไปบ่
อืม
ไป
อืม
ไปซุมเจ้าจะไปอยู่ไสบาดนี่
โอ้
ยัง อยู่นำพ่อสองคนแหละแหละ
อยู่นำพ่อ อ้าวบาดนี่
เออโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมก็มีหลายคู่หลายคนอยู่เนาะบอกว่าเอาน้องเพิ่นมาไวๆนี่กว่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ่อตอนนี้ก็ห้องน้ำแล้วแล้ว
ไส แม่น โดย
เนาะแล้วก็น้ำก็มีแล้ว
แม่น
ขาดแต่มุ้งนอนบัดนี้เนาะ
แม่น
อ๋อใส่ละ
หาทาง
เอ่อรอรออีกจักหน่อยเนาะ
โดย
โดย
เดี๋ยวก็ได้ไปแล้ว
ทาง โดยทางทีมงานเราก็โอ้ลมกันแล้วได้คุยกับลุงเฮิมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางลุงเฮิมเพิ่นก็
เออ
บอกอยู่เนาะว่าช่วง เอ่อ บุญเดือนสามแล้วเนาะออกมาสำคัญแล้วจังสิพา
อืม
น้องๆเพิ่นนี่ยับย้ายซ้ายซอยไปอยู่ที่ดินบ่อน
โดยสิอพยพมีชุมเจ้าเตรียมหยังแหน่แล้วฮะ
เนาะ
สิจะไปนี่
เตรียม ยังบ่ทันเตรียม
อืมยังบ่ทันเตรียมเนาะ
โดย
โอ้ใส่ๆพาไปเบิ่งอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม โดยโดยไปๆซะเนาะค่ะ
ไปเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยทางในพู้น
โดยโดยโดย โอเคพี่น้องไว้เบิ่งก่อนเด้อซะเด้อเพิ่นเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องบ่ได้มา หาเพิ่นก็โอ้ หลายมื้อหลายวันอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยน้องมา อ่ามาบุญมากับน้องเพิ่นก็แล่นต้อนรับหรือพี่น้องเอ้ยเนาะแล่นมา <laughs> ผม ผมจนเปิกจนเปิก โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าใช้ใช้มาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อนเป็นจั่งใดแน่เนาะอื
สบายดี
มผู้ตู้ก็นบมือจะก่อจะก่อมาอยู่
ต้นน่ะบ่เห็นเนาะ โดย
เอาสบายดีเด้อทางแม่ตู้
โดย
เป็นไงอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
อยู่ดีมีแฮงอยู่
อืมกินข้าวแซ่บนอนหลับ
นอนหลับก็บ่หลับมันนะ
ห่านอ๋อคือบ่หลับ
อันนี้บอก
กินแซ่บอยู่แต่ว่า
โอ้โดยๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโดยขอบใจ
แต่ว่ายำยำยากแขวกล้วย
ห่าน
<laughs> โดย
แขวสิออกแหละ
โดย
อ๋อมาบัดนี้พี่ช้างนี่
ฮะ
คือได้รถงามแท้นี่
เพื่อเตียงมาให้
พอเตียงเอามาให้
โดย
ปาดโธ่โอ้เขาเบิ่งแล้วนี่อันนี้เป็นของน้องหลอด
ของเอื้อยของน้องตัวนั้น
อ่า <laughs> โอ้ยเนาะของน้องหลอดนี่สีนี่เนาะโอ้ยางเท่เลยนี่
โดย
อันเผานี่มันคุ้ยเด้บ่ให้เพิ่นขี่นี่มันคุ้ย
อ๋อ อืมต้องไปหมุนก่อนใหม่เนาะ
เผากลาง โดยบ่มีสร้าง
หัว คอรถเขาน้อยกับมันลอยนี่
สร้างเวียดเป็นเมื่อ
มันลอยบ่
โดยมันเอ็น
เออต้องให้ทางเพิ่นสร้างเพิ่นซ่อมแซมเติมเด้อ
เอ็นนี่ โดย
เพราะว่ารถเพิ่นก็ซื้อมาจากใหม่ๆนะถ้าได้เขาให้เพิ่นหันหยังคักแน่ก่อน
โดย อันนี้ก็แล้วนี่ก็พื้นแต่บิดมันเข่งบัดนี้ไปให้เวียด
โดย
อืม
ญาติเอาให้บัดนี้บัดนี้ตัวนี้คุ้ยบัดนี้ไปให้เวียดเวียดเมื่ออันไอ้หยังพุด
โดยโดย อ่า
กูเหมือนกูจีน
โดย อืมเพิ่นเมื่อกุจีน
โดย
โดย
เนาะอืมโดยโดยเอาจ้ะแม่พากันนั่งนำร้านก่อนนั่งลงนั่งลงเนาะ
โดย
เออป้าสะอาดสะอ้างแท้บัดนี้เนาะ
โอ้ใบไม้แล้วบ่หลายละบาดนี้
ใบไม้ก็ช่วงใบไม้หล่นนี่ซ้ำสิกวดเนาะเจ้าเนาะ
โดย
อ่ากวดเช้ากวดแลงพู้นแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย
บางเทื่อก็กลัวอยู่แหล้วมันลงมาหลาย
โดย <laughs> อ่าอยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะอีบักหลากันเนาะ
โดย
ผมยาวแหละ
โอ้มีแฮง ยาวแล้ว
เนาะบ่ได้ไปตัดซ้ำ
บ่ได้ไปตัดนี่นะมีไก่มันก็
อืมฟังฟังเบิ่งฟังเบิ่งอีกอ่าบุญเดือนสามออกมาสำคัญแล้วก่อน
โดย
เนาะทางทีมงานเฮาก็อ่าถ้าว่าลงมาแต่เหนือเนาะว่าสิพากันขึ้นเหนืออยู่พี่น้องถ้าว่าแล้วบุญเดือนสามก็วันที่สิบห้า
โดย โดย
สิบหกก็ว่าสิพากันขึ้นเหนืออยู่
โดย
เนาะอีกรอบหนึ่ง
โดย
แล้วก็บางเทื่อลงมาจากจากเหนือพู้นแหละ
โดยโดย
เนาะ บางเทื่อถ้าว่าลุงเฮิมเพิ่นบ่ได้ไปนำก็อาจสิยับย่อยซ้ายซอยเนาะ
โดย โดย
ลุงเฮิมเพิ่นบอกอยู่บ่
บอกอยู่เพิ่นบอกให้ไปเอาใบยั่งยืนที่อยู่แล้วก็
อืม
ใบอันนี้ใบหยังผูกนะมาติดใบอันนี้แหละ
โดย อ่า
ใบหยังใบติดดินเด้
โดยโดยโดย
ก็พอบุญเดียวเมื่อวานนี้
อืมโดยโดยอืมเมื่อวานเนี่ยพอบุญเพิ่นเอาหยังเกาะ
อืมเอาใบยั่งยืนที่อยู่
ใบยั่งยืน
โดยกับสมครัว
ที่อยู่ สำมะโนครัว
โดยกับโหบเด็กน้อยชุมนี้สองคนนี้
อ่าเพิ่นเอาไปหยังเกาะ
เอาไปติดใบอันหยังใบหยัง
บ่อยากเรียนวะ
ใบตาดินหั้นนะ
เฮ็ดใบตาดินอืม
โดย ใบยั่งยืนที่อยู่กับเพิ่นก็เอาไปยั่งยืนชาวบ้านหั้นนะ
โดย โอ้แต่ว่ามากับตู้เพิ่นนี่ก็รถคันหนึ่งสองคันบ่อยากพอพอได้เนาะใส่เนาะ
เพิ่นว่าสองคันบ่แล้วเพิ่นว่าได้
สองคันรถเหรอ
เพิ่นว่าแนวนี้แหละ
เสาไม้เสาตอกเนาะ
โดย
ใหญ่สมควรเติบได้พี่น้องเอ้ย เออถ้าว่าคันเดียวลงเฮิมมันก็สิบ่ไหว
อันไม้ไม้อัน ไม้ไม้ไผ่นี่บ่เอามันโตโตผานี่แต่ว่าหมอดหมอดกินอะไร
โดย
เจาะแล้วหมอดเจาะแล้ว
อืม โดย เออสร้างใส่ผ้ากันใส่สุดแดงมื้อนี้เนาะ
ใส่แต่ว่านนี่เด้
แต่แต่ว่านี่พวก โอ้ยหนาวว่ะ
โดย
โดย
เออมื้อนี้เป็นวันหยังก่อนจะว่าน่ะ
บ่เจอเพิ่นเอา
วันกุจีน
วันตรุษจีนเนาะ
โดย
วันไหว้
โดย
ไหว้เนาะ
โดย
โดย
วันไหว้วันเพิ่นบูชาเนาะ
โดย
ทางอ่า พี่น้อง อ่าชาวจีนเนาะหรือว่าชาวเวียดนามพี่น้องเอ้ยหรือว่า
โดย
เอฟ ซี ที่เพิ่น อ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เป็นเชื้อชาติ จีนเนาะหรือว่าเชื้อชาติเวียดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิได้
โดย
อ่าไหว้เนาะ บูชาเนาะภาษาบ้านเฮาก็
โดย
โดย
ทุนเอิ้นบ่ถูกปานใดเนาะ ถ้ามันต้องเป็นคนเวียดคนจีนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นมื้อปีใหม่ของเพิ่นเนาะ
ปีใหม่ของจีน
ปีใหม่ของจีน พี่น้องเอ้ยโอ้ยเพิ่นก็ จูดพลุแตกกำตั้มแล้วแมลงนี่เนาะ
โดย
เออมื้อนี้เป็นมื้อแท้เลยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาแต่ซื้อโทรศัพท์เพิ่นก็ แจกข้าวต้มมัดใหญ่อยู่ข้าวต้มใหญ่เนาะ
โดย
เออได้กินแล้วว่าปีนี้ข้าวต้มใหญ่
ยัง
ยังอยู่แล้วเนาะอยู่แถวเขตบ้าน
โดย
โดย
นอกเฮาเนี่ยบ่มีพี่น้องเอ้ย
โดย บ่มี
นอกจากอยู่ในเมืองเนาะ
โดย
หรือว่าอยู่ใกล้
ถ้าอยู่ในเมืองแหละไปเฮือนหมู่บ่รู้จักกันน่ะได้กินอยู่
โดย อืมโดยบ่เป็นหยังดอกเนาะ
โดย
เอออดเอายังอีกบ่โดนดอกทาง
โดย
อ่าพ่อๆก็สิพาลูกไป อยู่ที่ใหม่เลยเด้อ
โดย
โดย
คองอยู่ติ
ของอะไรบ่เห็นจมหาอยู่
โดยของ บ่เห็นพ่อแต่โดนแหละ
อืม
จมหาอยู่บ่เห็นอันพ่อบุญก็บ่เห็นเพิ่นว่าพ่อยาวก็บ่เห็นเพิ่นว่าได้จม
อืม อืมโดยโดยเพิ่นก็มีหลายเวียกไปอยู่
โดย
อ่า ได้เห็นชุมชุมพ่ออยู่บ่ในโทรศัพท์
บ่เห็น
เห็นก็เบิ่งนำเขาเจ้าหั้นแหละ
อืมเพราะว่าบ่มีโทรศัพท์บ่
เบิ่งนำแม่เฒ่า
บ่แล้วบ่มีเลยสัมผัสหน้าจอหยัง มีแต่โทรศัพท์โนเกียธรรมดา
อืม เออแบบโทรออกโทรเข้าได้เนาะ
โดย
อืม
มันก็ฐานมันก็เสื่อมบัดนี้หน้าจอก็แตก <laughs> ตาบมัน
อืม โดยโดย
แต่ว่าเบิ่งคันเบิ่งหะเล่นเองหั้นหยังเองหั้นได้อยู่เป็นอยู่
อ่า อืม
ของแต่กี้ก็ตัวเองก็ได้เครื่องหนึ่งเนาะไปรับจ้างก็หลานเล่นให้เล่นไปเล่นมาบ่มีเงินซื้อข้าวกินขาย
โดย
<laughs>
<laughs> อ่า
จำเป็นได้ขายว่ะบ่ได้ก็บ่เบิ่งว่ะ
โดย อ่ากะ
เจโดนนี่แหละ
โดยได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับปิ้งไก่
โอ้ปิ้งไก่มาให้ซะเด้
พ่อบุญเอามาให้
แต่ว่านนี่ผู้บ่
โดย
โดยว่านบ่ได้กินว่านเอาไว้กินมื้อนี้
อืม โดย น้องหล่อกินนำกันบ่
ว่าน
โดย
อืมผมยาวแล้วเนาะ ฟังเบิ่งฟังเบิ่งแต่ว่า เวลามีโอกาสไปอยู่พุ่นน่ะสิพาไปตัดผม อืม
โดย
ถ้าว่าจันทร์เพิ่นก็บ่ได้เอาของเอาแนวตัดของเตอมาซ้ำถ้าว่ามาบ่ได้ตัดให้เนาะ มักผมมักมักบ่ผมสั้นมักผมยาวบ่
เอาเพิ่นว่าเพิ่นว่ามักบ่ผมสั้นแต่จะเอา
บ่มัก
เอาจะเอาผมหยัง
ผมแบบพ่อ
<laughs> ผมแบบพ่อนี่หวีเป้ยนี่บ่
<laughs> เจ้าประเทศคือพ่ออยู่บ่แหละ
เออ
<laughs>
มักแบบพ่อบ่มักแบบพ่อบุญนี่
ไปตัดเอาแล้วก็ทางงานตัดผมแบบใดก็บอก
เออ โดยมื้อหน้าก่อนสิพาไปร้านตัดผมชี้เอาคือพ่อบุญนี่บ่
<laughs> อันนี้เอาเฮียน
<laughs> เอาคือพ่อบุญนี่เฒ่าได
นี่ครับ
บ่เฒ่าก็อย่า
ฮะ
พ่อยังหนุ่มอยู่
พ่อยังหนุ่มอยู่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้าแบบนี้นี่
เพิ่นว่าว่าอยากได้อันนั้น
บ่มีเงินให้แล้วบาดนี้ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
น้องเขาน้อยว่าอยากตัดผมทรงเปิดข้างว่ะ
น้องเจ้านะ
โดย
ทรงเปิดข้างโอ้วัยรุ่นพู้นแหล้วสิเนาะอ่า
เอาแบบผมธรรมดาแหละตัดเปิดตัดอันนี้ธรรมดาแบบทรงนักเรียนเลย
อืม โดย
เออ
อืม
ของหันเพิ่นไปนำพ่อเฒ่าอันนี้พ่อเฒ่าเลยพาไปเพิ่นก็ตัดยาวเลยเด้บัด
เคยเข้าโรงเรียนนะ
โดย <laughs> หนาวบ่อยู่นอน
หนาว
โดย
อื
หนาวก็บ่หนาวปานใด
มโดยโดย
พอดีเพิ่นตัวเองพอเอาผ้าออกบัดนี้อันนี้เพิ่นจ้อนขึ้นบัดนี้
หากันหนาวหว่างสองมื้อนี่แหละเนาะ
แม่นแหละจ้อนผ้าขึ้นเอาไปจ้อนขึ้นเพิ่นหนาวบัดนี้เพราะมันหนาวแฮงจังสิเอาลงอีก
เมื่อวานกับมื้อนี้ อืม โดยเอาทั้งลูกแม่เฒ่าไปไสล่ะ
คันสิ ไปบ่แหละอาบน้ำ
อืม
ไปแล้วพุ
อืมอาบน้ำบ่
โดย
โดยถ้าว่าสิรื้อถอนนี่ม้างนี่เพิ่นม้างได้บ่
ได้อยู่ถามถามได้อยู่แต่ว่าบอกเพิ่นว่ามั่งเป็นบ่ไอ้น้อยเป็นเพิ่นว่าหากได้อยู่หากบอก
เพิ่นเฮ็ดได้บ่ อืมเพิ่นชื่อแอ้น้อยบ่
ชื่อไอ้น้อยชื่อในสำมะโนครัวนั่นเฒ่าจันทรา
จันทรา
โดย
ชื่อเล่นละแอ้น้อย
โดย
อืมถ้าหากว่าเราบอกเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะ
โดย
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นได้ข่าวคราวของพ่อ
ยังบ่รู้
พัง
ยังบ่รู้
พังเบิ่งว่าเดือนสามมันได้จักสิมื้อใดเราก็บ่จักแล้ว
อืม
ว่าเดือนสามสามอิหยัง
โดย
สามสกล
อืมเนาะก็หลายผู้หลายคนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าให้มาบุญมาหาน้องหลอดแหน่เด้อมาเยี่ยมยามแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาก็บ่าวบุญก็หาเวลามาพี่น้องเอ้ยก็เพราะว่าทางบ้านเพิ่นก็ไกลอยู่เนาะ
โดย โดย
ไกลทางพี่นะพี่น้องบ้านหนองพุงพี่เนาะก็ว่ากับอีกอย่างก็ทางทีมงานเราก็ขึ้นแต่ทางเหนือพี่น้องเอ้ยก็เวียกหลายบ่อนหลายทางไปนะเนาะ
โดย โดย
เอาบุญหาเวลามาหาอยู่บ่น้อยใจกันเด้อ
โดย
ฮะ
บ่น้อยใจ
โดยบ่ทิ่มบ่ปะดอกเนาะซุมบ่าวก็ยังสิมาหาอยู่คือเก่า
โดย
เนาะบ่าวบุญก็อีต้นเนาะ
โดย
ซุมเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมในใจก็อยากเอามืออยู่เรือนนำพู้นแหละ
อือฮึ
เมือนำบ่
เงาบ่
เมื่อ
เห็นแล้วบ่เรือนบ่าว
ยัง
อ่า ว่าก็อยู่กระตุกกระตูคือกันได้อยู่ได้บ่
อยู่ได้
แบบ อยู่ในป่าคือกันได้
โดย
บางคืนนี่พอขึ้นไปนอนอยู่กกไม้พู้
นี่โอ้ย
เพราะว่าอยู่ในป่าเสือมันหลาย
เสือ
หมูมันหลาย
ใกล้
หมูป่าหลาย
และเสือออกมาแต่ดอนผู้ใด
แม่นมันอยู่ในดอนเฮือนพ่ออยู่ในภูในผาได้
โดย
อยู่ได้บ่
อยู่ได้
มั่นใจ
มั่นใจ
โอ้ บ่ย่านเขาพากันไห้หาไม่เฒ่าอยู่นี่
บ่บ่
บ่ให้บ่ ได้พี่น้องเอ้ย แสดงว่าพาไปไสก็สิไปได้อนี่เนาะ
โดย
บัดไปไผสิอยู่นำแม่เฒ่าจ้ะ
แม่แล้วบาด
ก็เอาหญ้าไปนำ
เอาแม่เฒ่าไปนำ
โดย
แม่เฒ่าขึ้นกกไม้บ่ได้ใด
เฒ่าเลยเนาะ
เฒ่าแล้ว พอบ่าวบุญนอนอยู่กกไม้พู้ ฮะ ไผสิเบิ่งแม่เฒ่าบาดนี้ ต้องมีผู้หนึงผู้ใดไป
ข้าน้อยเองสิเบิ่ง
เจ้าสิเป็นผู้เสียสละอยู่นะแม่เฒ่า
โดย
เอ่อให้น้องหลอดไป ไปบ่น้องหลอด
ทำมาบ่ได้เพิ่นแล้วบีบหลังบีบแอว
ไปเจ้าบ่คิดฮอดแม่เฒ่าบ่ซะ
คิดฮอดอยู่คิดฮอดก็เอา
คิดฮอดก็อดเอา
โดย
แน่ใจบ่
คำตอนกลางคืนก็ข้าน้อยยังบีบบีบแข้งบีบขาให้ย่า บีบเอวย่าย่าจมเจ็บเอวก็บีบบีบให้
ป้ามันเป็นหมอนวดเลยป้ามันสอนให้
โดยโดย
เอื้อยเอื้อยของแม่มัน
บ่เป็นหยังบ่ไปนำบ่าวก็อยู่ก็ได้ดอกเด้อเอาว่าหยอกซื่อๆอยู่ในแม่เฒ่าน่ะท่าเนาะ อยู่ในแม่เฒ่าเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นเฒ่าแล้ว อาศัยแต่ซุมเจ้าสองคนล่ะเด้อเบิ่งเพิ่นเด้อ อ่าเพิ่นเลี้ยงเจ้ามาแต่น้อยจนใหญ่
โดย
เนาะ
โดย
เบิ่งเพิ่นแล้วบ่ไปจากเพิ่นก็อย่าเด้อ
โดย
มีแต่บ่บุญแล้วก็พอบุญแล้วก็พอเบิดทีมงานนี่สิ
โดย
พยายามเนาะซอยเหลือเจ้า
โดย
โดย
เนาะถ้าว่าบุญวาสนามี
โดย
ของเจ้าก็ จะได้มีเงินอยู่คือเขา
โดย
โดย
เนาะ
โดย
มีแต่ว่า อ่าตั้งมุกตั้งใจเบิ่งแม่เฒ่านี่แหละเนาะเป็นคนดีเป็นเด็กดี
โดย โดย
บ่ต้องเกเรเนาะบ่ไปหันไปนี่
โดย โดย
แม่เฒ่าเว้าหยังก็บอกเด้อ
โดย
เสือฟังเด้อ
โดย
อืมดีดีดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยเว้านั่นนี่ก็เอาเงินให้ก่อนจ้ะโอ้ยเว้า เสือฟัง แท้เนาะพี่น้องเอ้ย
หนึ่งเขาหมอนี่ปาด ให้หมอหมอหมอใหญ่อันเป้ามือ
ฮะมื้อนี้ก็เป็นมื้อ ตรุษจีนเนาะ
โดย
โดย
อ่ามื้อดีมื้องามเนาะมื้องามยามดี
โดย
มื้อเฮงมื้อรวย
โดย
หรือว่ามื้อสันวันดีเนาะ
โดย
โดย
มื้อออกหนึ่ง หนึ่งคำเนาะ
โดย
โดยหนึ่งคำเล่า
เดือนสามหนึ่งคำเนาะออกใหม่ มื้อนี้ก็มีทั้ง ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นอยู่ทางเพิ่นเป็นคนไทยเด้อ
โดย
เพิ่นก็ได้รับได้ชมเจ้า
โดย
ตลอด เพิ่นก็ จักชัวชมเจ้าอยู่เนาะ
โดย
โดย
แต่มื้อนี้นะเพิ่นก็ ฝากเงินหน้านำมาบุญ
โดย
หนึ่งพัน บาท
โดย
เนาะก็สิให้ทาง น้องหลอดกับน้องส้มโอผู้ละห้าร้อย ห้าร้อยบาทเด้อ
โดย โดย
เออเป็นน้ำจิตจับใจของเพิ่นเพื่อจะเจ้าอยากซื้ออยู่ซื้อกิน
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลายังบ่
ก็ยังได้มา
เบิดแล้ว
อื
ดอกสองเทื่อสามเทื่อ
ม โดยโดยโดยใช้พาไปเบิ่งเบิ่งให้นางโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้เฮิงได้เพิ่นเอาเขาจักจัก
นี่ มันอยู่บนเช่ากันกับพี่น้องเอ้ย
นี่
อืมบ่เท่านี้
โดย
โดย
ข้าวข้าวจ้าบ่เนี่ย
ข้าวเจ้าตัวในสองอย่าง
ข้าวเจ้า
อืมข้าวเหนียวได้ยังบ่
เออข้าวเหนียวอยู่หันได้เปิดให้เพิ่นเบิ่งได้นางโอ
อ๋อบ่บ่บ่เป็นหยังดอกบ่เป็น
เปิดทางหลัง
นี่
หยังดอก
บ่อันนั้นที่เขา
อ่า
นี่ได้หรือเปล่า
เด้เด้
นี่
เอ
เด้
อโดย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 ยังอยู่เนาะ
พระเจ้าทอเขาทงมันปลูกกกกันน่ะ
อืม
ปลูกกกข้อนแคน
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังซะมื้อนี้ก็บ่บุญสิเอาเงินไว้ให้เด้อมามื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อหยังมาฝากซ้ำพี่น้องว่าจะมาซื้ออยู่ร้านเวียดทางเข้านี่
โดย โดย
เพิ่นเมื่อบ้านเนาะ
เมื่อพวกเองเด้
อ่าเพิ่นว่าสิไป
ก็จะว่าอยากไปอันให้พระเจ้าหันรถกับเพิ่นบ่มีสร้างมีแต่หม่องเดียวหั่น
โดย
ยังหรอก
อืมบ่เป็นหยังซะเนาะ
โดย
บุญก็เมื่อโอกาสหน้าบุญซื้อมาฝากมื้อนี้จะเอาเงินให้ไว้ให้ก่อนเด้อ
โดย
โดย
โดยอืมแป๊บหนึ่งพี่น้องเบิ่งเงินให้ก่อนเด้อ
โดย
<laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็สิเอาไว้เงินไว้ให้เด้อเป็นเงินกีบเนาะ หนึ่งพัน
โดย
บาทบุญแลก
โดย
อ่ามาหามาออกมาเป็นเงินกีบพี่น้องเอ้ย
โดย
หาเงินบาทก็มี
โดย
โดยเอาเงินกีบ
แม่แม่ตู้จะเอาเงินกีบเงินบาท
เอาเงินกีบนั่นแหละมันจัง
เอาเงินกีบเนาะ
โดย
ถ้าเงินเงินบาทบุญก็จะเอาให้เนาะ
โดย
แต่เงินกีบนี่เป็นอ่า หกแสนห้าเด้อ
โดย
บ่บุญก็อ่าบ่ฮู้ว่าเรทมื้อนี้เท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่บุญถามอยู่ตลาดเมื่อวานนี่ว่าหกสี่ศูนย์เนาะแต่บุญเอาให้หกแสนห้าเลยเด้อ
โดย โดย
อ่า
ให้แม่เฒ่าบ่เป็นปัญหา
ได้ให้น้องหลอดก็ได้เพิ่นใส่สุดแดงของต้องอยู่เนาะ
ให้น้องหลอด <laughs>
อ่าโดย
เอาหับไปแม่เฒ่าไว้แม่
เอาไว้ละ
ใจ
โดยเนาะ
เดี๋ยวน้องไม่เพิ่น
เอาไว้ซื้อ
โดย
ข้าวน้ำสามปลาเด้อ
โดยอ่าขอขอบคุณใจ
โดย
ขอให้บุญ
หลายๆให้บุญ
โดย
คำสู้
คำสู้เด้ อ
อยู่ดีมี
<laughs>
ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
แฮง สุขภาพแข็ง
โดย
ให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้
แรงคอยร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่า
อ
โดย
เด้อสาธุ
เคยอยู่สวรรค์น่ะอวยพรวันตรุษจีนเป็นอยู่บ่
บ่เป็น
บ่ได้พาไปมีแต่ไปกินเลี้ยงบัดเขาเจ้าเลี้ยงแน่นะวัดจีนหั้นนะ
ไปกินเลี้ยงซื่อๆอ่า
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ยังบ่เคยไปกุดจีนจักเทื่อ
บัดบางเทื่อเพิ่นก็ บางเทื่อก็เพิ่นเพิ่นแจกเครื่องเด้เพิ่นก็
อืม โดย
เอาซองมาให้แล้วก็ไปหับเอาจีน
โดยโดยโดย
ไปเข้าสวรรค์จอมพาแม่ข้าวหมอก
อ่า อันนี้เป็นเงินทาง เอฟ ซี เนาะผู้ใหญ่ใจดีอยู่
โดย
ฝั่งไทยเด้อเพิ่นก็ได้เบิ่งเจ้าแล้วครับ
โดย
อ่าอีต้นชุมเจ้าเนาะซอย
โดยขอบบุญขอบคุณหลายๆน้องเพิ่นแน่
เนาะ อืมแล้วก็มีแม่ตู้แม่ตู้เพิ่นก็
น้องโอน้องหลอด
อ่าฝากมาตอนละพันหนึ่งแต่ว่าบ่บุญน่ะเอาไปซื้อไม้เฮ็ดห้องน้ำให้เจ้าแล้วเด้อ
โดยโดยบ่เป็นหยัง
อ่าเนาะ
โดย
โดยโดย
เพราะว่าบุญก็คิดว่าห้องน้ำเจ้ายังบ่แล้วบุญก็เลยไป
โดย
โดย
ซื้อไม้ให้
โดย
สมทบกับลุงเฮิม
โดย
เด้อ
โดย
โดย
อ่าจะได้กะ
ก็เป็นของขน้อยคือเก่าหั่นแหละไปเฮ็ดก็ได้โดย
สู้ๆโดย อ่าแต่นี่มานี่มื้อนี้เป็นเงินเนาะพอได้ใช้จ่ายใน
โดยก็ กินทำนี่ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ
ชีวิตประจำวัน
ใจร้ายเด้
เด้อบ่
โดย
อ
ทุกผู้ทุกคน สุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยเด้อ
แข็งแข็งรวยเด้
โดยสาธุ
อ
ช่วย
เนาะ
สาธุ
ผู้ขาทำไรก็ขอให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
ให้ได้ เด้อ
โดยสู้ๆเด้อแม่ตู้เด้อ
โดยโดย
โดย
โดยโดยหาบัดนี้บ่าวสิมาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย
อยู่ดีมีแฮงสู้ๆต่อไปรอท่าพู้นแหละ
โดย
แล้วบุญออกพรรษาเออบ่แม่นขอโทษขออภัยแล้วบุญออกมาซ้ำค่ำเนาะ
โดย
โดย
แล้วเวียกแล้วงานพู้นแหละทางทีมงานเฮาจั่งสิมาหาใหม่เด้อ
โดย
โดย
เพอแต่ละคนก็แล้วเวียกงานเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
แล้วก็สิรื้อถอนซุมเจ้าน่ะไปอยู่พุ่น
โดยโดย
เนาะ อ่าไปอยู่ใกล้ยายเพ็ญพู้นพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
<laughs> โอเคอ่ะสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยโดย
โดยสบายดี
โดยบ๊ายบาย
ตลอดปลอดภัยไปทางใดก็ได้
โดย ไปจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มามอบเงินให้ทางน้องส้มโอ หรือว่าน้องหลอด เพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ให้เพิ่นอยู่ซื้ออยู่ซื้อกินอ่าชีวิตประจำวันเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำ อ่าหรือว่าเครื่องใช้จำเป็นในครอบครัวเพิ่นเนาะโดยอาจารย์ก็ ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่ใจดีจากฝั่งไทยเด้อขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปก่อนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมีหยังเด้นี่แดงๆนี่
โอ้
ลูกหัวเตียง
ฮะ
เตียงเลยค่ะ
หัวเตียง
เออถูกบุญแนมมาเห็น
เฮ็ดต้นดอกไม้เป็นละนึก
เห็ดต้นดอกไม้เฉย
เลย
พอ
เฮ็ดต้นดอกไม้
พอพอเตียง
โธ่
เป็นทีละนึก
เห็นว่าป้าว่ะ
คักแท้นี่เนาะ
เลย
งามอยู่บ่
เอองามงามงาม
ผู้เจ้าของเพิ่นก็เห็นในห้องเพิ่นเบิ่งสุดนะ
อื ม โดยโดยพี่น้องเอ้ยคักแล้วแบบนี้เนาะ
โดย
โดยฮะโอเคสะไปก่อนบัดนี้เนาะบ๊ายบาย
โอ้ตัวเองว่าลืมลืมลืม โดยลืมเอาเฮ็ดดอกไม้วะ
โดย พี่น้องเอ้ยคักซ้ำงามซ้ำเนาะ สร้างเฮ็ดประดิษฐ์สร้างได้ไผความคิดความคิดไผนี่
ขน้อยขน้อยเองละเฮ็ด
ของแม่
โดย
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ตะกี้ก็คิดบ่ออกบ่เลยเออตัวเองเฮ็ดเป็นทีละนึก
<laughs> ไปซะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อไปก่อนบัดนี้เมื่อก่อนบ๊ายบาย อ้าวสู้ๆเด้อ
โดย
โดยไปพี่น้องไป